สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากช่วงนี้ อากาศเป็นเย็นๆนี่พี่น้องเขาอยากมาเบิ่ง เขาเรียกว่าฝนฟ้าจักหน่อยเด้อพี่น้องรวมถึง อากาศในช่วงนี้ไปหาอีกจัก 4-5 มื้อเนาะพี่น้องครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่11 12 13 14 15พี่น้องครับ เดี๋ยวเราเบิ่งกันจักหน่อยว่าอุณหภูมิในช่วง 4-5 มื้อนี้เป็นจังไดครับ อันนี้แอดมินปักหมุดอยู่ในส่วนของขอนแก่นเด้อนะครับเขตภาคอีสานเฮานะครับ โดยปักหมุดลงไว้ที่ขอนแก่นเพราะแอดมินก็เป็นคนขอนแก่นนั่นแหละพี่น้องครับ อันนี้เบิ่งถ้าวันที่11พี่น้องแดดเปรี้ยงๆเนาะ จาก10โมงมานี่ก็ตรงตามนั้นมีเมฆครึมๆน้อยๆก็ตรงอยู่พี่น้อง บ่ายโมงแดดร้อนครับ4โมงแลงก็ร้อนกลางคืนก็สิ เขาเรียกว่ามีเมฆมีหมอกเอ้ยมีเมฆ บ่มีเมฆพี่น้องมีแต่พระจันทร์อันนี้ก็สีเหลืองนี่เป็นอาทิตย์เนาะ สีฟ้านี่เป็นพระจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่12นี้ มีตะเวนเต็มเต็มเลยพี่น้องครับ แล้วก็อีเกิ้ง ก็ที่เขาเรียกว่าบ่เต็มดวงนะพี่น้องจากที่ มื้อวันอาทิตย์มื้อนี้เฮานี่เต็มดวงเด้แต่ว่าวันจันทร์นี่บ่เต็มดวงครับ แสดงว่าเป็นข้างแรมเนาะพี่น้องมันก็สิค่อยๆน้อยลงน้อยลงนั่นล่ะเพราะว่าเบิ่งจาก12 13 14 15 16พี่น้องครับมันก็สิน้อยลงเรื่อยๆนะครับเท่าที่ แอดมินเบิ่งได้นี่นะครับ เรื่องฝนเป็นจังไดได้ข่าวว่าฝนสิมาพี่น้องครับ มันคือบ่มีเลยพี่น้องในเขตขอนแก่นบ่มีเด้พี่น้อง จากวันจันทร์สัปดาห์หน้าเนาะสัปดาห์หน้ากับมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องครับ12 13 14 15 16จันทร์ไปฮอดศุกร์ บ่เห็นฝนเด้พี่น้องเห็นแต่ ดวงตะเวนกับอีเกิ่งนะครับ ซึ่งมันสิเป็นจังไดเดี๋ยวเรามาเบิ่งภาพรวมของพื้นที่เนาะพี่น้องครับโดยเบิ่งไปที่ฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับ ฝนและฟ้าผ่าเป็นตัวบอกครับ เป็นตัวบอกว่า ฝน มันจะเป็นจังไดเนาะพี่น้องนะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเบิ่งในภาพรวมมุมกว้างๆของ ทุกภูมิภาคครับ อุณหภูมิไล่ตาบ่พี่น้องคันไล่ตาออกก่อนเนาะเพราะว่าอุณหภูมิมันที่ เขาเรียกว่าเป็นแต่ไล่ตาอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแอดมินเอาออกก่อนนะครับแล้วก็ว่าเบิ่งภาพรวมของ ฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับถ้าฝนและฟ้าผ่าถ้าเบิ่งมันก็จะเป็นจังซี่พี่น้อง มันครึ้ม ครึ้มอยู่หม้องใดแน่ล่ะครับ ครึ้มอยู่หม้อง ปูนพี่น้องครับ มันบ่แม่นโซนเฮาเนาะโซนอื่นนะถ้าเป็น ไทยแลนด์เฮาที่เป็นแบบนี้ครับเวียงจันทน์ช่วงที่มันครึ้มก่อนหน้านี้ครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้ 2-3 มื้อแล้วก็ยามเช้ามันสิครึ้มเดี๋ยวคนมาเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตเบิ่งตอนเช้าๆนิดนึงพี่น้องเพราะว่าตอนเช้ามันสิครึ้มๆเด้นะครับว่าเป็นหยังมันจะครึ้มโดยการ เบิ่งย้อนหลังกลับไปนะครับ เบิ่งย้อนหลังกลับไปในหลายหลายมื้อเนาะถ้าเบิ่งแบบเรดาร์ดาวเทียมนะครับ เรดาร์อากาศมันสิสามารถเบิ่งย้อนหลังได้นะครับเป็น12ชั่วโมงพุ่นเด้พี่น้อง นะครับ เดี๋ยวปิดตัวนี้มันก็เนาะ12ชั่วโมงถ้าเบิ่งย้อนหลัง นะครับเบิ่งแบบเอาแบบกลางๆแล้วกันเนาะ นี่พี่น้องครับ ขอนแก่นนะครับนี่สังเกตบ่ครับ อันนี้ผู้ใดอยู่โซนอื่นก็เบิ่งโซนอื่นนะพี่น้อง12ชั่วโมง ก็บ่ได้แตกต่างกันมากพี่น้องลักษณะของ การเคลื่อนที่ของเมฆหมอกฝนเนาะเอ้าพี่น้องอยู่พี่นะครับ เดี๋ยวตัวนี้มันย้อนบ่ได้เนาะตัวนี้ถ้าย้อนกลับมาก็สิเป็น วันที่11เที่ยงคืนซึ่ง มันก็บ่ เดี๋ยวพี่น้อง ย้อนขึ้นมานิดนึงนะครับ มันก็โอ้นพุ่นแล้วอยู่ ภาคใต้พุ่นพี่น้องจังสิมีลักษณะของเมฆหมอกและฝนอยู่ที่ชุมพร เห็นบ่ครับนี่ โซนชุมพรมีนะครับโซนภาคใต้นั่นแหละ ตรงภูเก็ตติสุราษฎร์ธานีเกาะสอง บางสะพานน้อยแถวชุมพรพี่น้องครับแต่ถ้าเป็นเขตภาค อีสานเฮา บ่มีเมฆบ่มีฝนแต่เชียงใหม่เชียงรายมีในช่วงไหนพี่น้องมื้อนี้ล่ะวันอาทิตย์ตอนบ่าย 3ก็ในช่วงว่างหันล่ะพี่น้องตอนนี้มันก็5โมงเนาะ ตอนที่แอดมินมาเฮ็ดคลิปเนี่ยคือประมาณ5โมงนะครับ ทีนี้เฮาที่เดินทางต่อไปว่า มีโอกาสเกิดฝนบ่ครับว่ามีโอกาสเกิดฝนในช่วงไหนพี่น้องครับ ถ้าช่วงไหนบ่มีฝนมาเนาะ เฮาก็สิผ่านไปเด้พี่น้องจังช่วงนี้วันอาทิตย์4ทุ่ม5ทุ่มเนี่ยไปหาเที่ยงคืนยังบ่เห็นเด้ สังเกตบ่ครับบ่มีหยังเลยนะครับเป็นเงียบไปหมดเห็นบ่ครับ เงียบไปหมดตัวนี้เฮาก็ผ่านไปพี่น้องจนกว่าที่เจอครับ จนกว่าที่เจอเมฆและฝนที่มัน มีความหนาแน่นเนาะพี่น้องเนาะที่มีความหนาแน่นพอที่จะหยุดแล้วก็เบิ่งว่าโซนใดมันหลายมันน้อยนะครับ จนฮอดวันจันทร์ช่วงบ่ายแล้วก็เซยเลยพี่น้องอาจจะมีบ้างในช่วงภาคใต้ผ่านมานิดเดียวพี่น้องครับ จนฮอด2ทุ่มของวันจันทร์ที่12พี่น้องบ่มีหยังพี่น้องเบิ่งอันนี้เลยครับนี่เบิ่งช่วง วัน จันทร์อังคารแล้วก็เวลาตี 1ตี 2อังคารที่13ตี 3ตี 4เห็นบ่พี่น้อง เมฆบ่ได้ไหลมาทางเฮาเลยนะครับแสดงว่าตอนนี้บ่มีหยังแล้วนะครับ ในเขตของประเทศไทยเฮาบ่มีหยังนะครับอาจจะมีช่วงวันอังคารที่13ช่วง5โมงที่นครศรีธรรมราชนะครับ อาจจะมีครึ้มมีหยังแน่นะครับแต่ว่าโซนอื่นบ่เห็นนะพี่น้อง บ่เห็นนะครับในเท่าที่เบิ่งเนาะ จนฮอดทุ่มหนึ่ง2ทุ่มของวันอังคารที่13ก็ยังบ่มีหยังพี่น้องยังบ่มีหยังที่เบิ่งแล้วมีโอกาสเป็นไปได้เนาะเพราะว่าปริมาณน้ำฝนมันอยู่นี่เลยพี่น้องนี่ถ้าสีเข้มๆจนฮอดสี แดงมหาแสดนี่มันจะมีฝนนี่ครับ ถ้าเป็นสีฟ้าๆนี่ก็คือยังเป็นลมเป็นคมครึ้มเป็นเมฆอ่อนๆอยู่พี่น้องจนฮอดวันที่14 8โมง9โมงแล้วยังบ่มีหยังพี่น้องครับ เอาง่ายว่าช่วงนี้นะครับ ฝนบ่ได้มาฮอด โซนของ ภาคอีสาน ภาคเหนือแต่ ไปทางใต้มีพี่น้องในช่วงจัง14นี่ในช่วงแลงมาเนี่ย เริ่มครึ้มพี่น้องเห็นบ่มีความครึ้มมากขึ้นนะครับ ของเขาเรียกว่าเมฆและฝนนะ นี่ตอนนี้ก็เบิ่งอยู่ฝนและฟ้าผ่าพี่น้องครับก็คือ เราสามารถเบิ่งจากตรงนี้เนาะ นะครับ พฤหัสที่15 8โมงก็ยังคือเก่าครับ9โมง10โมง บ่เห็นหยังเลยพี่น้องเท่าที่สังเกตอ้าวซ่องสิมีแน่ในช่วงวันพฤหัสที่15บ่าย2อยู่ที่ภาคตะวันออกกับภาคใต้ได้เป็นหลักพี่น้อง แล้วก็จางออกในช่วง ทุ่มหนึ่ง2ทุ่มนะครับ หม่องอื่นบ่มีพี่น้องเหนืออีสาน กลางตะวันตกบ่มีหยังครับ ในช่วงวันศุกร์ที่16ตี 1ตี 2ตี 3กะ ยังบ่มีหยังครับอาจจะมีส่วน ล่างๆของ พนมเปญแม่นบ่พี่น้อง ทางภาคโอ้นี่มีวันศุกร์ที่16เห็นบ่พี่น้อง มีทางชุมพรนครราชสีมานะครับแล้วก็เข้าไปทางภาคตะวันฝั่งชายฝั่งภาคตะวันออกเนาะ แล้วก็ วันศุกร์ที่16เวลา6โมงแลงครึ้มนะครับในช่วงภาคใต้ นะครับพี่น้องครับ แล้วก็หายไป จนฮอด5ทุ่ม6ทุ่มเที่ยงคืนจนฮอดวันเสาร์พี่น้อง เอาง่ายๆว่าเท่าที่สังเกตมาเนี่ย ยังบ่มีความเป็นไปได้ที่ฝนจะตกใน ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่ามีโอกาสเกิดที่ภาคใต้กับภาคตะวันออกนิดๆน้อยๆครับบ่ซึ่งบ่เยอะ นะครับจนฮอดวันเสาร์ที่17บ่าย2จังที่มีความครึ้ม ออกไปทางภาคตะวันออกพี่น้องลมก็แห้งพร้อมเด้ นะครับไปทาง ขึ้นไปทาง กลางๆลงมาใต้นิดนึงแล้วก็หายไปในช่วง วันอาทิตย์ช่วงเที่ยงคืนไปนะครับ จั่งซั้นเดี๋ยวขอหยุดเด้อพี่น้องเด้อขอหยุดไว้เพราะว่าบ่เห็นหยังนะครับ ก็แสดงว่าในช่วง สัปดาห์หน้านะครับ11 เอ้ย12 13 14 12ถึง16นี่ แอดมินเบิ่งแล้วบ่เห็นว่าสิมีโอกาสเกิดฝนในช่วงภาคเหนือภาคอีสานและก็ ภาคใต้พี่น้องครับหรืออาจจะมีก็อาจจะเป็นแบบ ฝนผ่านซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอเบิ่งอีกเทื่อนึงในช่วงที่มี ลมแห้งมี ลักษณะลมฝนเนาะพี่น้องครับเย็นๆเดี๋ยวแอดมินสิมาเบิ่งอีกเทื่อนึงแต่โดยภาพรวมแล้วเท่าที่เบิ่งจาก เขาเรียกว่า windy.com เนาะเท่าที่เบิ่งเนี่ย บ่เห็นพี่น้องในช่วงสัปดาห์หน้า12ถึง16ครับ อ่ะเป็นจั่งซั้นกะคลิปนี้เฮาก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องครับเพราะว่าบ่เห็นหยังนะครับบ่เห็นหยังเดี๋ยวถ้ามีหยังที่เปลี่ยนแปลงมากกว่านี้เดี๋ยวสิมาขึ้น เบิ่งใหม่พี่น้องว่าเพราะว่าแอดมินเองก็เบิ่งของเจ้าของคือกันว่า ถ้าเกิดฝนตก ดีแม่นบ่เฮาก็สิได้เตรียมในเรื่องของการเกษตรอิหยังของแอดมินแล้วก็การเดินทางของแต่ละคนเนาะจั่งมาเว้าสู่กันฟังพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ